กับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องสายเหรียญทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องส่องพระเหรียญนะครับ อ่าได้รับชมในช่อง YouTube กันนะฮะ คลิปนี้ก็ นำเหรียญปัมรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี สองสี่เจ็ดศูนย์ เนื้อทองแดง มาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมพระแท้นะปัจจุบันนี้ก็มีงานฉีดฟอสปาร์กออกมาระบาดเยอะมากนะครับ ในท้องตลาดทั่วไปในโซเชียลนะครับโอ้โหในเฟซ นะขายกันเกลื่อนมากนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเหรียญแกะ นะครับเหรียญแท้เดี๋ยวนี้เขาเก็บกันหมดแล้วนะครับ นะถ้าใครเก็บเมื่อห้าปีสิบปีที่แล้วเนี่ยเหรียญแท้ทั้งหมด ฟอสปาร์คยังไม่ออกนะงานฟอสนะครับ แต่ถ้าใครมาเก็บณยุคปัจจุบันนี้นะครับ ต้องระมัดระวังให้ดี นะจะให้ชัวร์ก็พาไปตรวจสอบโลหะธาตุซะหน่อยนะครับ ไปยิงโลหะนะว่ามันตรงยุคเป็นโลหะนอกหรือเปล่า ปีสองสี่เจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับ ยังเป็นโลหะนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเหรียญปั๊ม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเหรียญปัมรุ่นแรก นะที่ทันหลวงพ่อ นะครับ เป็นโลหะนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยุคนี้ยังไม่มี โรงหลอมโรงหล่อโรงสกัดนะครับโรงถลุง นะเรายังแปรรูปไม่ได้ นะครับมันติดเทคนิคในการใช้ไฟอุปกรณ์ต่างๆมันยังไม่ทันสมัยนะครับ มันไม่เหมือนปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ทำได้ทุกรูปแบบแม้แต่ฟอสปาร์กก็ยังทำออกมาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญแท้เหรียญเก๊แตกต่างกันยังไงนะให้เพื่อนดูเนื้อทองแดง นะครับถ้าเป็นทองแดงที่มีสนิมออกไซด์ขึ้นแบบนี้ นะครับงานฟอสทำไม่ได้เพราะฟอสปาร์กนะครับมันเพิ่งทำออกมานะมันไม่ทำถอดแบบฟอสปาร์กเมื่อยี่สิบสามสิบปีที่ไหนอะนะครับมันเพิ่งทำออกมามันทำเลียนแบบมันมีเหรียญแท้เหมือนของเราเลยนะครับนะไปถอด ไปฟอสออกมานะครับ และเหรียญแกะเหล่านี้นะครับผมจะอธิบายอย่างนึงเพื่อนให้เข้าใจนะครับถึงรูปแบบการสร้างการผลิตถึงรูปแบบงานพิมพ์นะครับ บางคนว่าแบบนี้เป็นแกะย้อนยุคมันไม่ใช่นะครับ นะไปดูฝีมืองานช่างนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะ เป็นต้นมา เป็นเครื่องผสมมือหมดแล้วนะครับ แต่เหรียญเหล่านี้เราต้องย้อนกลับไปนะครับ ยุคเก้าสิบปีร้อยปีร้อยกว่าปีที่แล้ว อันนี้มันเป็นฝีมืองานแกะด้วยมือล้วนๆนะครับไม่ใช่ย้อนยุค นะครับ ไม่ใช่แกะใหม่นะคืองานแบบนี้เป็นงานแกะแบบโบราณเลยเข้าใจไหมฮะ ไอคนที่ พูดว่าแกะย้อนยุคย้อนยุคเนี่ยนะครับมึงไม่รู้เรื่องระบบงานพิมพ์เลย นะมึงไม่รู้รูปแบบการแกะพิมพ์นะรูปแบบการสร้าง เทคนิคอะไรต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นแต่ละยุคมันไม่เหมือนกัน นะไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ งานพิมพ์ก็ถูกต้องตามยุคแกะด้วยมือโลหะเห็นไหมมันก็สอดคล้องว่าเป็นโลหะนอก นะครับมันจะไม่เหมือนกับทองแดงของเซียน นะไปดูพระเซียนนี่ครับ ทองแดงเนี่ยนะ เป็นทองแดงยุคหลังทั้งนั้นเลยหลังปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้าเป็นต้นมาเนี่ย นะครับ แล้วก็ทำยาทำเก่าแต่งเก่า นะ และเป็นงานถอดซิลิโคน เนี่ยคือสาระสำคัญนะครับถ้าเรียนอ่าเซียนเนี่ยบอกว่าเหรียญของเขานะครับ ผมถามว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยเหรียญเซียนสร้างที่ไหน เหรียญเซียนไม่มีเม็ดตา นะเหรียญเซียนเป็นเหรียญตาบอด แต่ถ้าเป็นเหรียญแท้ออกจากวัดจริงๆนะครับจะมีเม็ดตาเขาจะแกะเป็นรูปวงกลมนะ ดูให้ดี เม็ดตาเนี่ยนะครับตอกเป็นรูปวงกลม เห็นทั้งสองด้าน นะครับ แต่ถ้าอยู่ในหนังสือพระเก๊พระปลอม มันจะไม่ติดเลยนะครับเป็นเหรียญตาบอด และเส้นถุงใต้ตานะครับก็ไม่มี นะ เส้นถุงใต้ตาเนี่ยนะครับในเหรียญของเซียนห้างไม่มี นะ แต่ถ้าเป็นเหรียญชาวบ้านเหรียญสายวิทย์ที่เขาเก็บกันมานะมันจะมีลักษณะเส้นบนเส้น มีสเกลรอยขูดรอยจิกรอยแต่งขึ้นรูปชัดเจน แล้วพอเราดูผิวดูเนื้อเห็นไหม โลหะเนี่ยนะ เก้าสิบกว่าปีเนี่ยมันก็แตกมันก็เก่าแล้ว เห็นไหมเหรียญนี้ผ่านสภาพการล้างด้วยนะครับเดือนเหรียญนี้ผ่านสภาพการล้าง นะ การล้างมา แต่ก็ล้างออกไม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหรียญแท้ งานแกะด้วยมือแบบนี้มันเป็นงานแบบโบราณตอนที่ยังไม่มีเครื่อง ไม่ใช่ย้อนยุคเหมือนที่เซียนบอก ไอ้พวกเซียนเนี่ยอุปโลกกันทั้งเพ มึงดูไม่เป็นนะครับมึงแยกแยะไม่ออก ไม่เข้าใจกระบวนการสร้างการผลิต เพราะพวกเซียนมันมาศึกษากันแต่ตำหนินะครับ เรื่องเล่า เขาชี้ให้สอนให้ดูตรงนั้นสอนให้ดูตรงนี้ มันก็จำเอาพระเก๊พระปลอมไง นะ มึงไม่ศึกษาตั้งแต่กระบวนการผลิตประวัติศาสตร์เขาผลิตสร้างยังไง นะผลิตที่ไหนโลหะจากไหนมาสร้างมาทำ นะครับอันนี้แหละ นะครับเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง นะครับเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง และเหรียญแท้นะครับทุกเหรียญนะยกเว้นว่าเป็นนั่งหลับตาวิปัสสนานะครับที่จะไม่เห็นเมตตา นะครับ ทุกเหรียญนะ มีเมตตาหมดหลวงปู่สุขหลวงพ่อกัน หลวงพ่อจาดจงคงอีเนี่ยนะครับมีหมด ไม่มีช่างที่ไหนเขาแกะนะครับตาบอดหรอกนะ ไอเหรียญตาบอดนี่คือเหรียญถอดเนี่ยมันถอดมาจากพิมพ์ของเราเนี่ยนะครับเอาเหรียญนี้ไปถอดนะฮะ พอดูเขาโครงนี่เหมือนกันเลย แต่ถ้ามาเทียบมันจุดต่อจุดเส้นสายลายพิมพ์ไม่เท่ากัน นะครับเส้นสายลายพิมพ์ไม่เท่ากัน นี่คือเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ ลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาในหลวงพ่อเดิมนะ ถ้าท่านจะเก็บสะสมเหรียญนะครับเพื่อน มันต้องเก็บของแท้ที่ออกจากวัดนะ ไปเก็บเหมือนของเซียนเนี่ยอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยนะครับก็เจ๊งโบแล้ว นะครับ เมื่อไหร่ที่มีการตรวจสอบขึ้นทะเบียนนะ ในการเช่าหาซื้อขายราคาแพงๆเนี่ย ต่อไปมันต้องมีการเสียภาษีนะครับ นะต่อไปมันต้องมีการตรวจสอบอยู่แล้ว นะฮะ แล้วเมื่อนั้นแหละนะครับเมื่อมีการตรวจสอบจริงๆจังๆเนี่ย เหรียญที่ท่านเช่าจากเซียนไว้แล้วมันจะแท้ได้ไง หลักในการตรวจสอบเข้าอะไรเป็นตัววิเคราะห์ อ่าเราต้องเข้าใจประวัติศาสตร์นะครับ นะแม้แต่เรามีเทคโนโลยีก็จริงแต่เราต้องวิเคราะห์ด้วยประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ นะเครื่องเนี่ยไม่สามารถบอกแท้เก๊ได้ มันไม่สามารถบอกว่าเข้าไปเนี่ยนะครับอันนี้แท้อันนี้เก๊ นะมันไม่มีช้อยนี้แต่เราต้องมาวิเคราะห์นะครับ ออกไซด์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติไหม ประวัติศาสตร์การสร้างเหรียญนะฮะก็ทำยังไง แกะหรือถอด มือหรือเครื่องเห็นนะอันนี้ก็เรียกว่าประวัติศาสตร์ นะครับแหล่งผลิต อ่า เหรียญปั๊มแผ่นรีดมันปั๊มได้ที่ไหน เห็นนะ สร้างและผลิตมาจากไหน มันก็ต้องผลิตในไทย เครื่องปั๊มเหรียญมีอยู่ที่ไหน เห็นไหมทุกอย่างมันต้องสอดคล้องประวัติศาสตร์ทั้งหมด เพื่อนเข้าใจไหมฮะโลหะล่ะ ยุคนี้โลหะในไทยมีไหมที่เราสกัดเองถลุงเอง ไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นโลหะนำเข้ามันถึงจะสอดคล้องได้ถูกต้อง นะครับตามตารางธาตุเนี่ย ที่เราใช้เนี่ยนะครับที่ศึกษากันอยู่เนี่ยนะตารางธาตุเนี่ยนะครับ มันเป็นการบันทึกของโลหะแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคนะครับนะที่มีการสร้างการผลิต นะครับ บนโลกใบนี้ แม้แต่ภาคพื้นเอเชียนะครับมันก็มีตารางธาตุที่บ่งบอกเอาไว้ยุโรปนะ ธาตุตัวไหนที่หลอมในบ้านเราธาตุตัวไหนที่ในโลหะใหม่ไม่มี นะครับ ไม่มีอุณหภูมิความช้อความร้อนที่ใช้หลอม นะครับ มันก็ยังจำกัดบอกได้ เพราะฉะนั้นเมื่อวิเคราะห์ด้วยเครื่องแล้วนะครับนะมันก็สรุปแล้วว่าเหรียญแท้ต้องเป็นแบบนี้ สองสี่เจ็ดศูนย์แล้วต่อปีพศชัดเจน เนี่ยเพื่อนดูพื้นเหรียญเห็นไหมพื้นเหรียญเราจะเห็นเส้นเสี้ยน เนี่ย พวกเส้นรอยขูดรอยคูดต่างๆเห็นไหมนี่ ทั้งหน้าเหรียญหลังเหรียญนะเหรียญหลวงพ่อเดิมเนี่ย ปลอมยากเหมือนกันนะเส้นเสี้ยนเยอะรอยขูดรอยคูดเยอะนะ อ่าดูที่กรอบด้านบนเห็นไหม เส้นเสี้ยนระหว่างตัวเส้นยันเห็นไหม เทียบเลย เห็นนะ ร่องรอยการแกะพาดแกะเกิน นะรูปแบบงานแกะด้วยมือแบบโบราณ เนี่ยดูเดี๋ยว ดูลายเส้น เห็นไหมขนาดของเส้นเนี่ยวิ่งไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยมันเป็นงานมือนะครับและรูปแบบการแกะต่อเส้นต่อเส้นเห็นนะ ดูลักษณะของลายเส้น เห็นไหมเนี่ยแกะตรงนี้ แล้วก็แกะเส้นบนทับมาจะหลดตรงนี้แล้วก็แกะ หางต่อไป เห็นไหมเขาแกะแต่ละจุดแต่ละจุดมาต่อกันนะครับ ซึ่งมันเป็นรูปแบบของงานมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้ อ่าต่อมานะครับ เหรียญพ่อเดิมนะมีเส้นขีดกับไม่มีเส้นขีดตรงนี้นะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นบล็อกแรก พอบล็อกสองก็น่าจะแต่งตรงนี้ออกนะครับเพราะรายละเอียดจุดอื่นมันก็ใกล้เคียงกันนะครับแตกต่างที่เส้นตรงเนี้ย นะ อ่าผมมีอยู่สองเหรียญนะครับนะแล้วก็เห็นมาหลายเหรียญแล้วด้วย นะครับ มันมีสองบล็อกบล็อกที่มีเส้นขีดตรงนี้กับไม่มี นะครับถ้าบล็อกที่มีเส้นขีดเพื่อนดูให้ดีนะ พยายามดูเส้น เห็นไหมขอบเส้นเนี่ยตรงนี้ต้องมีร่องรอยเป็นการแกะชัดเจนนะครับเห็นไหมข้างเส้นจะเป็นเหลี่ยมรอยจิก นะ จำไว้เลยนะครับเส้นตรงนี้ เนี่ยดูให้ดี เห็นไหม ปลายเส้นเนี่ยต้องเห็นเส้นเป็นสองขอบนะปลายเส้นเนี่ยมาข้างล่างเนี่ยต้องเห็นเส้นเป็นสองขอบ นะ แล้วขอบข้างก็ต้องเป็นเหลี่ยมเห็นไหมเป็นเหลี่ยมเหล่านี้เกิดมาจากรอยจิกแต่ง นะรอยแท่งเหล็กนะครับเลื่อนรอยแท่งเหล็กเห็นไหม เนี่ยข้างเส้นเนี่ย เวลาเราดูเนี่ยเห็นไหมเราต้องดูรายละเอียดด้วยเห็นไหมรอยขึ้นด้วยเหล็ก นะครับตอกจิกแต่ง ชัดเจน อ่าเส้นใบหูนะครับเส้นใบหู ดูเส้นใบหูให้ดีนะ เห็นไหมถ้าติดเต็มๆจริงๆเนี่ยปลายเส้นใบหูทางด้านซ้ายจะมีติ่งออกมาเล็กน้อยเห็นไหม สเกลนี้ นะครับ ซ้ายกับขวาเห็นไหมแกะไม่เท่ากันเลยนะครับ ดูปลายหูทางด้านขวานะจะวิ่งเข้าหาแก้มหักโค้งเห็นไหม นะครับหักโค้ง พื้นเหรียญตรงนี้จะต้องมีเส้นเสี้ยน นะข้างแก้มตรงนี้นะครับจะต้องมีเส้นเสี้ยนมาถึงบ่า นะ เนี่ยดูให้ดี เห็นไหมบนสังกติจะต้องมีเส้นนะเส้นซ้อนเส้นเกินอยู่ตรงนี้ เนี่ยดูให้ดีนะบนสังกติเนี่ย จะต้องมีเส้นนะครับเส้นเสี้ยนรอยขูด เห็นไหม เส้นริ้วจีวรนะครับจะต้องเป็นเส้นที่มีขอบมีเหลี่ยม นะมีรอยจิกรอยต่อ ชัดเจน นะครับดูให้ดีนะ เนี่ย เหรียญแท้ สวยงามคมชัดกว่าของพวกเหรียญเซียนนะครับเป็นรอยเท่า ข้อมือ ต้องมีรอยขูดนะเห็นไหมรอยขูด รอยขูดแต่งนะครับ ต้องมีเส้นเสี้ยนรอยขูด อ่าลิ้นจีวร คุมเข่าทางด้านขวา มีกี่จีบหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วสังเกตลักษณะของเส้นเห็นไหม ไม่สม่ำเสมอกันเลย นะเขาก็ขึ้นด้วยมือนะครับมันไม่ใช่เครื่องหรืองานถอด อ่าปลายเท้า เห็นไหม ปลายเท้าเนี่ยหัวแม่เท้าเห็นไหมจะเห็นขอบซ้อนนะครับเมื่อเห็นขอบซ้อน นะครับแล้วก็มีเส้นรอยเสี้ยนรอยขูด นะครับชัดเจน นี่พื้นเหรียญนะที่พื้นเหรียญตรงนี้ก็ต้องมีรอยขูดแต่งบล็อกพิมพ์ เส้นเสี้ยนรอยขูดรอยขูด นะจำไว้เลย อ่าวัดหนองโพ เห็นไหมตรงคำว่าวัดตัวหนังสือก็ต้องแกะนะครับ ตรงพื้นเหรียญก็ต้องมีเส้นเสี้ยนรอยขูดแต่งเห็นไหมเพียบเลย นะ เยอะมาก ดูเนี่ย แล้วเส้นเหล่านี้เพื่อนดูเนี่ย เนี่ยเรายกเป็นจุดจ่ายตังค์ยกเป็นจุดตำหนิได้หมดแหละนะครับ แต่เราต้องดูองค์ประกอบทั้งเหรียญนะเห็นไหมนี่ เยอะมาก นะครับ ไอเหรียญ ฟอสไอเหรียญถอดซิลิโคนเนี่ยไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้แบบนี้นะครับ ที่จะเก็บได้ใกล้เคียงก็คือฟอสปาร์คนะฟอสปาร์คอย่างเดียว เนี่ยดูข้างเส้นจีบริ้วจีวรเพื่อนดูเนี่ยเห็นไหม ขอบสันเส้นเป็นเหลี่ยมทั้งนั้นเลย เนี่ยเห็นไหม คำว่าแกะเนี่ยนะอธิบายด้วยพุทธศิลป์เนี่ย นะครับ คำว่าแกะเนี่ยนะ แกะก็คือตอกจิกแต่งขึ้นรูป มันจะอธิบายได้ด้วยพระแท้เลย เห็นไหม ถ้าคุณไปหยิบงานซิลิโคนถอดบล็อกพิมพ์มาอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณมาอธิบายว่าเขาแกะอย่างนั้นแกะอย่างนี้ แต่มันไม่มีร่องรอยเลยอ่ะนะครับแล้วมันจะใช่หรือ นะ สิ่งที่เซียนอุปโลกมันจริงหรือเปล่ามันไม่จริงไง อ่าดูเส้นเห็นไหมเนี่ย แตกมาเส้นเล็กริ้ว เส้นล่างจะมาทะลุ ตรงชีวรกุมเข่า นะบริเวณนี้ก็ต้องมีรอยขูดเส้นเสี้ยนเล็กๆนะเพียบ เนี่ยเพื่อนๆดูดิครับเหรียญหลวงพ่อเดิมเสมารุ่นแรก อ่าแล้วมาดูขอบลายกระหนกเห็นไหม แกะด้วยมือทั้งหมดเนี่ยเพื่อนดูเนี่ยครับดูการขึ้นเห็นไหมเหลี่ยมเลิมอะไรต่างๆเห็นไหม รอยตอกรอยจิกรอยแต่ง ดูตั้งแต่สันขอบ เห็นไหม สันขอบเหล่านี้จะเห็นรอยจิกทั้งหมดเลย เนี่ย เห็นไหม เห็นรอยจิกรอยแต่งนะครับชัดเจน แล้วของแท้ในลายกระหนกนี่คมชัดนะครับด้านข้างเนี่ย อ่าสวยงามนะเพื่อนดูเนี่ยผมจะแข่งให้ดูเห็นไหม สวยงามเป็นริ้วเป็นเส้นชัดเจน เนี่ยถ้าไม่ได้ใช้นะ ถ้าไม่ได้ใช้จะเกิดจากการสึก ทั้งสองด้านเห็นไหม ทั้งสองด้าน เม็ดไข่ปลาพวกนี้คมชัดนะ เม็ดเหล่านี้ดูให้ดีเห็นไหมมีรอยตอกนะครับเพื่อนมีรอยตอกขึ้นรูปเห็นไหมเนี่ยตอกซ้อน เนี่ย นะครับการแกะแม่พิมพ์มาก็ตอกย้ำนะครับกว่าจะขึ้นอ่าเป็นเม็ดนี้ได้ในงานพิมพ์เห็นไหมตอกปั้ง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 นะครับย้ำมันก็มีอ่า รอยตอกซ้อนนะมีขอบซ้อนอยู่ด้านข้างเม็ดเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารอยตอกรอยย้ำไม่ใช่ตอกทีเดียวปึ้งแล้วมันจะขึ้นเลยนะ เข้าใจไหมตอนที่แต่งงานพิมพ์เนี่ยนะครับ เพราะเหล็กแกะเหล็ก แล้วดูเส้นสันขอบเห็นไหมเนี่ยจะเห็นรอยคูดนะที่เป็นร่อง เนี่ยเมื่อดูดี เห็นไหมเนี่ยเป็นร่องหน้าเหล็กนะครับที่เสียดสีลงไปที่ขูดลงไปนะครับตอนที่เขาตอกขึ้นแม่พิมพ์เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราต้องรู้จักพิจารณาสังเกตนะครับ นะในการแยกแยะเนี่ย เห็นไหมมันเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะมันก็มีรอยขูดแต่เหล็กแต่งพิมพ์ที่เอามาใช้นะครับเลื่อนสันขอบแต่ละ มีบางมีหนามีคมมากคมน้อยไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเกิดในลักษณะใกล้เคียงกันแหละนะครับแต่ไม่เหมือนกันทุกเหรียญ นะ นี่คือในการพิจารณาเหรียญ อ่ามาดูตัวหนังสือ เห็นนะ หอหีบลอลิงวอแหวน เนี่ยงานมือทั้งนั้นเลย ดูตัวหนังสืออย่าเป็นไหมแกะมาต่อกันทั้งนั้น อ่าต่อมามาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังเหรียญนะครับจะต้องมีรอยขูดแต่งเส้นเสี้ยนเยอะมาก อ่ามาดูตั้งแต่สันขอบนะขอบด้านหลัง เห็นไหม ขอบเหลี่ยมเหล่านี้ขึ้นด้วยมือเห็นไหมรอยจิกรอยแต่งนะครับรอยย้ำ นะ ร่องรอยการเสียดสีจากงานพิมพ์เห็นไหมรอยขูดรอยคูด เส้นเล็กเส้นเกินเส้นใหญ่นะครับมันจะต้องติดให้เห็นคมชัด เนี่ยเห็นไหม สมัยก่อนยังไม่มีหัวเจียหัวขัดเนี่ยนะครับที่จะลบร่องรอยพื้นเหรียญเหล่านี้ออกไปได้หมด นะครับ เนี่ยเวลาเราดูเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้ขึ้นด้วยมือทั้งหมดแหละนะครับเพื่อนเข้าใจไหมอย่างนี้คือรูปแบบงานมือแบบโบราณ เห็นไหม ที่เหรียญชาวบ้านเหรียญแท้มันไม่เหมือนของเซียนเพราะอะไร นะครับของชาวบ้านมันมีความคมชัดกว่า เพราะมันปั๊มมาจากบล็อกแม่พิมพ์ตัวจริงไง เข้าใจไหมฮะ แล้วตัวยันตัวหนังสือเพื่อนดูดิครับคมชัดหมดทุกตัว แล้วลักษณะการแกะเห็นไหมเส้นก็แกะมาต่อกันเห็นไหม เนี่ยข้างเส้น ดูให้ดีๆครับเวลาเราดูเหรียญนะ ผมสอนย้ำทุกคลิป ข้างเส้นเหล่านี้ ถ้าไม่ใช้จนสึกไปถึงพื้นเหรียญนะครับ นะหรือเส้นด้านบนขอบสึกแต่ขอบล่างที่เป็นเหลี่ยมในรอยคูดเนี่ยนะครับมันก็ต้องยังคงอยู่บ้าง นะมันก็ต้องมีให้เห็นบ้าง เห็นไหมเนี่ยมันรอยขูดเหล่านี้นะครับรอยจิกแต่งเนี่ยรอยคูดเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเส้นเสี้ยนร่องเล็กๆเหล่านี้ มันก็ต้องมีให้เราเห็นนะครับ ไม่ว่าคุณใช้สึกยังไงยกเว้นว่ามันสึกจนไปถึงพื้นเหรียญไม่มีตัวยันหลงเหลืออยู่แล้ว นะอันนั้นนะค่อยไปตรวจโลหะนะครับนะหลักเลย นะครับต้องไปยิงโลหะอย่างเดียวเพราะมองพุทธศิลป์ไม่เห็นแล้ว นะครับไม่สามารถแยกแยะได้ด้วยพุทธศิลป์แล้ว เข้าใจยัง นะครับวิธีพิจารณาเหรียญเนี่ย ไม่จำเป็นต้องสายตรงหลวงพ่อเดิมหลวงปู่สุขหลวงปู่เอี่ยมหรอกนะครับนะแค่เราศึกษาประวัติศาสตร์นะศึกษาโลหะ และศึกษารูปแบบการสร้างการผลิตเหรียญ นะครับว่าก็ทำยังไงแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ยนะ เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ทุกเหรียญ นะครับใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาพระแท้ได้ทุกเหรียญทุกรุ่น นะยุคงานเครื่องเป็นยังไงยุคงานมือเป็นยังไง แล้วเหรียญที่สร้างนะครับย้อนยุคเนี่ยเขาไม่มีนะครับเบื่อนก็คือสร้างตามยุคยุคทันยุคไม่ทันนะครับ สร้างเรื่อยมา สองสี่แปดสองก็มีนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะ เห็นไหมครับก็มียุคของเขาชัดเจนนะครับออกปีไหน นะครับมันไม่มีอ่ะที่เซียนบอกว่าย้อนยุคเสมาหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับอุปโลก นะครับ มึงดูไม่เป็นแยกแยะไม่ออกมึงก็ไปอุปโลกว่าเหรียญย้อนยุคทั้งเพนะ คำว่าย้อนยุคเนี่ยมันต้องใช้เครื่องแล้วนะนะ แล้วก็ไม่มีระบุไว้ที่วัดนะครับว่าจะย้อนยุคเหรียญหลวงพ่อเดิมออกมาปีไหนไม่มี นะครับ มีแต่พวกเซียนเนี่ยอุปโลกกันเอาเอง เหรียญแท้ของชาวบ้านไม่เหมือนที่ตัวเองถืออยู่นะครับก็อุปโลกนะว่าย้อนยุค ย้อนยุคได้ไงงานพิมพ์เนี่ยมันเป็นยุคโบราณอยู่แล้ว นะโลหะมันก็เป็นยุคโลหะนอก เห็นไหมมันจะย้อนยุคได้ไง ดูดิครับเห็นไหมนี่รอยขูดเส้นรอยจิกเห็นไหมด้านข้างนี่จะเห็นชัดเจนนะครับรอยแท่งเหล็ก และที่สำคัญเหรียญนี้ก็ระบุปีพศไว้ชัดเจนนะครับเมื่อนะ เนี่ย เสมารุ่นแรกพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เห็นไหมเขาทำระบุพศไว้ชัดเจน และตัวหนังสือเห็นไหมตัวเลขคมชัดหมดไม่มีตื้นนะครับไม่มีติดบ้างไม่ติดบ้างนะ แล้วรอยขูดที่พื้นเหรียญ เห็นนะเนี่ย ชัดเจนมากนะครับ ใครมีแบบนี้แท้ทุกเหรียญนะแท้ทุกเหรียญ นะครับ เนี่ยมีแบบนี้ขึ้นคอได้นะครับอาราธนาขึ้นคอได้เลยเลี่ยมทองขึ้นคอได้เลยนะครับใครมีเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะรายละเอียดงานพิมพ์เป็นแบบนี้หรือจะเป็นเนื้อนิกเกิลหรือเนื้อบลอนด์นะ ถ้าที่ผมเคยพบเจอก็เจออยู่ สองเนื้อนะครับเมื่อนะมีทองแดง มีนิกเกิลนะครับที่เคยเจอนะ อ่าบลอนด์เงินนะฮะบลอนด์เงินเนี่ยยังไม่ยังไม่เจอนะบลอนด์เงินเนี่ย นะครับเจอในนิกเกิล รมดำก็ยังไม่เคยพบเจอนะมีอยู่แล้วแหละนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยเขาสร้างอยู่แล้วแต่ว่านะอาจจะอยู่ที่กลุ่มอื่นนะนักสะสมพระเครื่องท่านอื่น นะยังไม่ผ่านมาทางผมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าถ้ามีพระแท้ก็จะนำมาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษาอีกต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ